มาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์กัน นี่ สดจากต้นดูสิ ป๊าด ต้นสูงใหญ่มากทุกคน นี่ เก็บได้ประมาณนี้แล้ว แต่ไม่รู้จะไปทำอะไรกินนะจ๊ะ เก็บไว้ก่อนเสียดาย สวัสดีพี่น้องป้องป่ายนี้ วันนี้จะพามาเก็บ เมล็ดถั่วหิมพานต์ทุกคนนี่ เคยเห็นไหมจ๊ะนี่ลูกของเขา <laughs> นี่ต้น ป๊าดปีนี้ดกมากทุกคน ให้ดูต้นก่อน ป๊าดดู ดู ทุกคนจ้า ป๊าดลูกแดงแดง เนี่ยที่อื่นเรียกลูกอะไรที่นี่ เรียกมะม่วงก้นต่อ แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ นี่จ้ะทุกคน นี่ ดกมากเดี๋ยวเขาก็ร่วงเนี่ยมาเก็บกัน นี่ค่ะทุกคนเห็นปะ แต่เอา เนี่ยรถเหยียบ ดูสิ รถเหยียบจนแตก เก็บยังไงอ่ะเก็บอย่างนี้เหรอ ดูสิ เก็บไว้แต่ลูกมันเนาะ เสียงยายพูดกันหลานนี่ เอาไป คั่วนะ โอ้ ดู เก็บไปอย่างนี้แหละ เขาขายกิโลตั้งหลายร้อยเนาะ นี่ สดจากต้นจ้า สดจากต้นจ้า <laughs> ดู
แก้วเนาะ
นี่ เก็บแป๊บเดียว คนมาเก็บอยู่เรื่อยนะทุกคนนู่นเห็นปะ เต็มเลยด้านในโน่นนะ โอ๊ย <laughs> นี่บ้านเขา บ้านเขาไม่อยู่ บ้านติดกัน เขาไปทำงานกันหมด นี่ทุกคนเต็มเลยกองอยู่เนี่ย
ลุกขึ้นก่อนแบบผังคือ
อ๋อย ป้าเก็บไปเก็บมาก็ได้ตั้งเยอะนะฮะ สดจากต้นจ้า เดี๋ยวไปคัดอ่ะ นี่พี่น้อง นี่ ต้น เห็นเปล่า ไม่เห็นมีใครมารับซื้อเลยแถวเนี้ย
มันไม่กินมันเพราะมันหลาย
เวลามันเยอะไม่มีใครมาซื้อเลยนะทุกคน นี่ต่ายมาจากกรุงเทพนะเนี่ย แต่เห็นแล้วแต่ ต้องเก็บไว้อะ ร่วงเต็มไปหมด นี่ทุกคนดู เยอะจริงๆเลยอะ นี่ มันจะคันหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย จะมันบอกยัง ไม่รู้พูดอะไรกัน คนดู ดู เก็บใส่กล่อง <laughs> กล่องไปรษณีย์ นี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่ <laughs> ไปแล้วสวัสดีจ้า สดจากต้นจ้ะ